สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับ วันนี้มาถนนปดิพัทธ์แล้วก็สุทธิสารนะครับ ก็คือ สองเส้นทางเส้นถนนที่ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลย ก็เริ่มตั้งแต่โน้นเลยนะครับ พระรามหกสะพานควายวิภาวดีรัชดาภิเษกนะครับ ก็เป็นที่สิ้นสุดตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเริ่มสตาร์ทเลยนะครับ ก็คือสตาร์ทตรง ปดิพัทธ์นะครับ ถนนพระรามหกนะครับ ตรงนี้ในส่วนของถนนนี้นะครับ เคยเป็นถนนดาวรุ่งเลยนะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าธุร เศรษฐกิจกิจการหลายๆกิจการนะครับ ในส่วนของตึกแถว ช่วงนี้นี่แอดเองเนี่ยก็มาทัน ในช่วงกำลังบูมบูมครับ ในส่วนของ ถนนปดิพัทธ์สุทธิสารย่านสะพานควายเนี่ยโอ้บูมกันมากเลย แล้วก็ตรงนี้พอมาถึงอีกช่วงระยะหนึ่งเนี่ยก็ ค่อนข้างจะเงียบหน่อยเงียบเหงานะครับ แต่ก็ยังพอมีการทำธุรกิจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของตึกแถวเนี่ยก็ เริ่มหดหายไปนะครับ ก็จะเป็นพวกคอนโดนะครับ โดยเฉพาะในแถวย่านใกล้ๆถนนพล สะพานควายหรือว่าถนนถนนพหลโยธินหรือว่าพระรามหก ช่วงนี้ ในส่วนของถนนปดิพัทธ์เนี่ยตึกแถวตึกสูงๆหรือว่าคอนโด ค่อนข้างจะ ขึ้นเร็วกว่าสุทธิสาร เพราะสุทธิสารยังเป็นห้องแถวแล้วก็เป็น กิจการหรือว่า ห้องราตรีอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของปดิพัทธ์ ก็แต่ก่อนนี้ก็รุ่งเรืองมากเลยนะครับ ในส่วนของ ตอนที่คาราโอเกะหรือว่าบาร์หรือว่าผับเทคนวดพวกนี้เขาก็จะ มีแม้กระทั่งไอ้ร้านตัดผมนะครับ ที่ ตัดผมและบริการเสริมพวกนี้เขาก็มีนะครับในย่านปดิพัทธ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหันสูญหายไปหรือยังเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคหรือว่าคนให้บริการเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เมื่อสักนี่ตรงนี้ผ่าน สี่แยกสะพานควายนะครับ ตรงนี้ผ่านมาจะเข้าสู่ถนนสุทธิสาร แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของปดิพัทธ์อีกนิดนึงนะครับ โรงแรมเนี่ยเขาก็จะมี สามถึงสี่ โรงแรม สูงๆก่อนหน้าที่ ที่จะเปลี่ยนยุคจากตึกแถวเนี่ยเป็นตึกสูงเขาก็เริ่มมีแววแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะไปฝั่งโน้น มากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งสุทธิสารนี่ที่ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปิด เห็นเงียบๆเนี่ยไม่ใช่เงียบปิดกิจการนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เขาจะเปิดตอนกลางคืน แต่ว่าก็น้อยกว่าเดิม แต่ก่อนเนี่ยทุกห้องทุกตึก ทุกห้องแถวนี้ก็จะเปิดกันแข่งกันเต็มไปหมดนะครับ แอดเคยเดินผ่านนี่ ถ้าไม่เข้าร้านเขานี่เขาถามว่าจะไปบวชหรือพี่เลยนะ ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยก็ระวังระมัดระวังดีๆนะดึกๆดื่นๆกลางค่ำกลางคืนเรามาเดิน บางย่านบางแถวเนี่ยอย่างแถวนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้เข้าร้านเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะถามเอานะว่าจะไปบวชหรือเปล่าพี่ นะเคยโดนมาแล้วนะครับฉะนั้นก็ให้เลี่ยงนะครับถ้าหากว่าเราไม่สะดวกที่จะไปเที่ยวแหล่งอโคจรอย่างว่านะครับ ครับตรงนี้ก็มาอยู่ในถนนสุทธิสาร ก็มาดูนะครับส่วนตึกแถวเนี่ยจะเป็นแนวเดิมๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าก็จะเปิดทุกห้องทุกตึกนะครับ เป็นบางตึกเท่านั้นเพราะว่า ก็เหมือนอย่างที่เคยเกริ่นไว้ที่รู้ๆกันนะครับช่วงนี้ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างจะไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่ว่าก็คือหนึ่งที่จอดรถไม่มีเวลาจะเข้าไปซื้อข้าวซื้อของอะไรต่างๆนี่ต้องจอดรถก็ต้องโดนใบสั่งหรือว่าโดนตำรวจเรียกพวกเนี้ย หรือไม่ก็พวกที่สัญจรไปมาด้วยกันนะครับจะโวยวายฉะนั้นก็ ก็จะเป็นจุดด้อยของตึกแถวข้างถนนนะครับที่ ในอนาคตนี่ก็เลือนลานเลือนลางหายไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ถนนสุทธิสารนะครับแต่ว่าข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งคือจะเป็น ฝั่งระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตมาถึง ถนนรัชดาภิเษกนะครับตรงนี้ซึ่งตรงนี้ ตึกแถวเต็มไปหมดก็จริงแต่ว่าอย่างที่เคยเคยเกริ่นไว้ที่รู้ๆกันก็จะมีบางห้องเท่านั้นที่เปิดกิจการอยู่บางห้องก็ปิดให้เช่าบ้างอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ที่เปิดเปิดก็เป็นพวก ร้านอาหารร้านขายอาหารร้านขาย อะไรที่มีขาประจำแล้วนะครับร้านตัดผมร้านอะไรพวกนี้ก็จะมีแต่ว่าถ้าเป็นร้านเป็นธุรกิจ หลายๆแบบธุรกิจ สมัยใหม่หน่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ ดูพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยนะครับเขาก็ต้องดูพวกนี้พวกนักธุรกิจอยู่แล้วคืออย่างเราเนี่ยไม่ทันหัวเขาหรอกเขารู้ดีว่าเขาจะทำอะไรยังไงแม้กระทั่งร้านอาหารนี่เขายังรู้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยผู้บริโภคจะกินในแนวแบบไหนแบบเกาหลีหรือเปล่าสมัยรุ่นแอดเองนี่อยากกินแบบญี่แบบจีนแบบญี่ปุ่นแบบไทยก็คือกินสไตล์แบบไทยๆเนี่ยก็ยังขายดีแต่ตอนนี้ถ้าหากว่าทำร้านอาหารสไตล์ ไม่เป็นแบบเอ่อโอป้าหรือว่าเกาหลีนี่อยู่ไม่ได้นะดังนั้นก็ต้องปรับตัวอันนี้กลุ่มนักธุรกิจเนี่ยเขาจะรู้ดีกว่าเราอยู่แล้วนะครับเราก็เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ร้านขายก๋วยเตี๋ยวในแต่ก่อนนี่เต็มไปหมดชายสีตอนนี้ก็หากินยากนะครับก็คือ เหมือนและตามยุคตามสมัยแหละนะครับ ครับสำหรับคลิป หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับ คลิปนี้เริ่มจากถนนปดิพัทธ์ มาสิ้นสุดที่ถนนสุทธิสารนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมแล้วก็กดติดตามกันไปกดติดตามแล้วก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ